คิดว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ยคงจะสงสัยเหมือนกันเลยครับว่าเจ้า Holgren's Shadow Smelting Hammer เนี่ยมันใช้ยังไงครับสำหรับเจ้าค้อนตัวนี้เนี่ยเกิดมาเพื่ออัปเกรดชุด Shadow เท่านั้นครับขอย้ำนะครับว่าเป็นอุปกรณ์ชุด Shadow เท่านั้นครับอ่ะ Shadow มันเป็นยังไงก็เนี่ยครับอยู่ที่หน้าต่างตัวละครแล้วคลิกมาที่ตรงนี้ครับ และสืบเนื่องด้วยว่านะครับไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นไอเทมประเภทที่สามารถกดใช้ได้แล้วถ้าเกิดเราอยู่ๆไปกดเล่นหรือว่าถ้าเกิดเราไม่มี Shadow เตรียมมาสักอย่างเลยเนี่ยค้อนตัวนี้จะหายไปหรือไม่นะครับคำตอบครับไม่หายครับเราสามารถกดยกเลิกได้เนื่องจากถ้าเกิดเรากดเจ้าค้อนตัวนี้เนี่ยมันจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่าเราสามารถกดรายการขึ้นมาแบบนี้ได้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหา เอ็น พี ซี ใดๆทั้งสิ้นครับเพื่อนๆสามารถกดใช้ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่ใน dungeon อยู่ในตามพื้นที่ field ต่างๆเนี่ยใช้ได้ทั้งนั้นครับไม่ต้องเป็นห่วงครับไม่ต้องไปหา เอ็น พี ซี นะ ซึ่งเจ้าค้อนตัวนี้เนี่ยมันก็จะสุ่มตีบวกให้เราครับตั้งแต่บวกหนึ่งจนถึงบวกสิบและพอเรามาอ่านคำอธิบายเนี่ยเขาก็บอกไว้ครับว่าอัตราที่จะตีบวกติดบวกสี่เนี่ยมันจะเยอะมากที่สุดครับคำถามครับค้อนตัวนี้เนี่ยเหมาะเอาไว้ใช้ตอนไหนครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเหมาะเอาไว้ตีบวก Shadow ที่มันแพงๆอะครับแบบที่เราไม่กล้าเอาไปเอาไปเสี่ยงตีบวกให้มันแหกอะใช้ค้อนตัวนี้ครับเพราะว่าอัตราที่มันจะตีบวกได้สูงกว่าบวกห้าเนี่ยมันก็พอมีครับแต่ว่าดูผมนะครับ อันนี้คือผลงานที่ผมลองใช้เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ ติดบวกหนึ่งมาให้แหมประทับใจจริงๆครับไม่เป็นไรครับเราไปลองดูอีกรีวิวหนึ่งครับอันนี้ผมก็ลองกลับบ้านเกิดนะครับไปที่กิฟเฟนแล้วก็ขึ้นไปบนจุดชมวิวที่มันสวยๆนะครับ อ่าลองตีบวกดูครับ อ่าติดบวกหกครับก็ถือว่ายังดีสำหรับเจ้า Shadow ประดับของโจรครับเพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟทอเนี่ยมันก็ขายเส้นหนึ่งเส้นละสิบกว่า เอ็ม ถ้าเกิดเราเสี่ยงซื้อมาหลายๆอันเพื่อมาลองตีบวกให้มันติดบวกห้าบวกหกเนี่ยโหแพงนะครับแต่เจ้าค้อนตัวนี้เนี่ยตอนนี้ราคามันก็อยู่ช่วงประมาณ ห้าถึงเจ็ด เอ็ม ครับใช้ไปอันหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสดีกว่านะครับดีกว่าเราจะไปเสี่ยงตีบวกเองและที่สำคัญนะครับเราไม่ต้องกลัวครับว่าถ้าเกิดใช้ค้อนตัวนี้ไปเนี่ยแล้วมันจะแตกครับอุปกรณ์ไม่มีทางแตกฮะเราก็ไปหาค้อนตัวนี้มาตีบวกไว้เลยครับจนกว่าเราจะได้ผลที่น่าพอใจก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูแล้วกันครับสำหรับใครที่มีเจ้าค้อนโฮเกรนตัวนี้ครับเอาไปลองกันได้ครับ